สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รุ่นดวงมีเงินนะครับ เขียนว่าพิมพ์เจ้าทรัพย์ปั๊มซีกนะครับ องค์นี้ก็น่าจะสร้าง 2554 ครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างดีมากเลยนะครับ ปีนั้นทั้งช่วยน้ำท่วม ทั้ง บ้านเด็กกำพร้า แล้วก็ น่าจะไปช่วยบูรณะ วัดหางดงหรือไงผมไม่แน่ใจ ถ้าจำผิดต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มีเกจิมาพุทธาภิเษกต้อง 284 รูปนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมถ่ายในรถเลยนะครับพอดีพักเที่ยงช่วงพักเที่ยงงานพอดีครับ เขียนว่าดวงมีเงินนะครับนี่ จะเป็นยันเขาว่ายันดวงมีเงินนะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมมีหลายองค์นะครับ ประมาณ 3-4 องค์นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับ นี่จริงๆสีท่านสวยมากเลยนะครับ แต่ว่า มันสะท้อนนะครับแล้วแสงก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ นี่ได้พร้อมกล่องนี้ไปเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาคุยได้เนาะจะดูทักดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับองค์นี้ผมแบ่ง ให้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ